ท่านท่านรังสิมันต์โรมท่านรังสิมันต์แป๊บเดียวครับ คุณปารีณาประท้วงเรื่องอะไรครับ
ข้อหกสิบเก้าค่ะเสียดสีค่ะ
ผม ผมได้วินิจฉัยหลายครั้งแล้วนะครับผมได้ผมได้วินิจฉัยหลายครั้งแล้ว
หลับ หลับในห้องประชุม
ตอนนี้นี่ การอภิปรายของท่านรังสิมันต์โรมไม่ใช่ผมไปปกป้องท่านรังสิมันต์โรมนะครับเขาก็โยงมาถึงการทำหน้าที่ในฐานะประธานกตลของท่านพลเอกประวิตรกับท่านพลเอกประยุทธ์แล้วฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เขาอภิปรายได้เพียงแต่ว่านะครับมันก็ยังจะมีอักษรย่ออยู่บ้างนี่แต่ว่ามันก็เข้าสู่เนื้องานแล้ว
ท่านคะท่านยังไม่ฟังคำประท้วงของดิฉันเลยอ่ะท่านจะวินิจฉัยได้ยังไงคะ
มัน มันมันเข้าใจแล้วครับ
ดิฉันยังไม่พูดเลยว่าดิฉันประท้วงเรื่องอะไรท่านจะวินิจฉัยได้อย่างไรคะ
เอาเอาเชิญเชิญเชิญ
ดิฉันจะประท้วงว่าที่ผู้อภิปรายเนี่ยพูดว่า
เชิญครับ
พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยหลับในห้องประชุมเนี่ยค่ะมันเป็นการเสียดสีใส่ร้ายดิฉันจะขอให้ท่านประธานเนี่ยบอกให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดค่ะ
เอ๊ะ มีไหมเมื่อกี้นี่
ท่านประธานครับ
มีค่ะท่านประธานฟังหรือเปล่าคะ
ผมผม ผมเป็นคนเอ่ยเองครับ
ผมผมก็ฟังนะครับ
นะคะ
แล้วผมก็
ที่
ท่านท่าน
ที่ว่าหลับ
ยินดี
ประท้วงท่านประธานข้อเก้าด้วยเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทบทวน
ผมผมถอน
เป็นกลาง
ครั้งหนึ่ง
ก็ได้ครับท่านประธานครับ
ค่ะท่านกำลัง
เพื่อให้บรรยากาศของที่ประชุม
เอาใจฝ่ายค้านหรือเปล่าคะท่าน
ไม่หรอกครับผมไม่เอาใจใครนะครับ
ดิฉันประท้วงทีไรเนี่ยท่านต่อว่านิดๆหน่อยๆตลอดเลยนะคะดิฉันจะขึ้นแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งขึ้นครับอย่าเพิ่งขึ้น
ดิฉันไม่ขึ้นหรอกค่ะดิฉันก็อย่างนี้แหละค่ะ
มันไม่สุภาพนะครับถ้าผู้หญิงขึ้นมันค่อยค่อยสุภาพ
นะคะให้โอกาสดิฉันประท้วงด้วยนะคะตามสิทธิ์ของสสนะคะ
ครับ
ท่านประธานครับผม
นะคะท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมยินดีถอนครับท่านประธาน
ท่านรังสิมันต์โรม
มันมันมันเป็นเรื่องเล็กน้อยครับผมยินดีถอนครับให้รักษาบรรยากาศการประชุมครับ
เอ๊ะผมหูฝาดหรือยังไง
ท่านประธานที่เคารพครับ
เอ่อท่านท่านต้องถอนนะครับถ้าหากว่าท่านได้กล่าวคำตามที่คุณปารีณาประท้วงนะครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรหลับในห้องประชุมนี่
ครับ
ท่านต้องถอนเลยนะครับ
ผมผมถอนครับแล้วก็
ท่านท่านต้องถอนให้ชัดเจน
ถอนครับถอนครับถอนว่าหลับก็ได้ครับหลับ เอาเป็นว่าไม่หลับก็ได้ครับ
ถอนแล้วใช่ไหมครับ
ท่านประธานครับ
ตื่นอยู่ก็ได้ครับ
ก็
ท่านท่านประธานครับ
คุณปารีณาเขาถอนแล้วนะครับ ท่านประท้วงเหรอครับ
ครับ
ท่านณัฐวุฒิประท้วง
ครับ
ท่านอนุชาท่านรัฐมนตรีอนุชารอแป๊บหนึ่งครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับต้องขอประทานโทษท่านรัฐมนตรีอนุชาด้วยนะครับท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับผมขอประท้วงการทำหน้าที่ของท่านประธานท่านก่อนหน้านี้ตามข้อบังคับข้อที่เก้าครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนสมาชิกที่เป็นสสผู้หญิงนะครับท่านได้พูดถึงประเด็นบางประเด็นแล้วก็ท่านประธานไปใช้คำว่าต้องขอประทานโทษนะครับอย่าเพิ่งขึ้นผู้หญิงขึ้นจะไม่สวยผมคิดว่าคำคำนี้ครับเป็นแบบเดียวกับเมื่อคืนเลยครับมีกรณีหลายครั้งที่เพื่อนสสพูดถึงสสผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นเสียงหวานเหมือนภรรยาผมต่างๆผมจำเป็นต้องย้ำครับว่าท่านประธานต้องตักเตือนไม่ว่าจะเป็นผู้ชี้แจงที่เป็นรัฐมนตรีหรือเพื่อนสมาชิกด้วยกันครับผมคิดว่าไม่อาจทนการเหยียดเพศในสภาแห่งนี้ได้แล้วครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับขอท่านประธานวินิจฉัยเออเคร่งครัดด้วยครับ
ท่านณัฐวุฒิครับ ผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่า ท่านปารีณาท่านประท้วงประธาน ท่านก็บอกว่าถ้าประธาน ไม่ให้พูด เดี๋ยวฉันจะขึ้นแล้วนะ ท่านพูดอย่างนี้ผมก็เลย บอกท่านปารีณาไปว่าเออท่านปารีณาอย่าอย่าใช้คำว่า อย่าใช้คำว่าขึ้น เพราะถ้าผู้หญิงใช้คำว่าขึ้นดูจะไม่สุภาพอะไรทำนองนี้ดูดูจะไม่ เหมาะสม <laughs> ลักษณะประมาณนี้ผมจำจำไม่ได้แต่ความหมายประมาณนี้นะครับก็ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้ไปดูถูกเหยียดหยามอะไร
ท่านประธานคะ
ครับท่านท่านท่านปารีณาครับเชิญครับ
ค่ะดิฉันขอใช้สิทธิพาดพิงนะคะเพราะว่าดิฉันเป็นผู้ประท้วงที่เมื่อกี้ผู้อภิปรายพูดถึงนะคะคือดิฉันอยากจะให้ท่านประธานควบคุมข้อเก้าด้วยนะคะควบคุมการประชุม สภาเพราะว่าดิฉันเป็น สมาชิกรัฐสภาเพศหญิงนะคะดิฉันไม่อยากให้มีการเอาเพศสภาพเนี่ยมาล้อเลียนดิฉันในห้องประชุมรัฐสภาว่าดิฉันเนี่ย เสียงอะไรนะนุ่มๆหวานๆอะไรสักอย่างนะคะเหมือนภรรยาของ ผู้ที่ชี้แจงหรือประท้วงหรืออภิปรายเมื่อกี้ค่ะมันเป็นการเสียดสีดิฉันแล้วมันเป็นการ ดิฉันทนกับพฤติกรรมของคนที่ไม่ใช่ลูกผู้ชายเต็มตัวมาเยอะมากเลยนะคะไม่คิดว่าวันนี้การประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจะมีการนำเอาเพศสภาพเนี่ยมาเสียดสีดิฉันนะคะในการทำหน้าที่และคำว่าขึ้นของดิฉันเนี่ยดิฉันหมายความว่าลุกขึ้นนะคะลุกขึ้นค่ะดิฉันขึ้นนะขึ้นเนี่ยภาษาตามบ้านดิฉันนะค่ะของขึ้นนะคะท่าน นะคะ โมโหอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แปลว่า
ครับผม ผมผมผมเข้าใจ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศสภาพอะไรทั้งสิ้นนะคะท่านประธานดิฉันจึงขอความเป็นธรรมให้สมาชิกรัฐสภาที่เป็นลูกผู้ชายทุกคนเนี่ยให้เกียรติกับสมาชิกรัฐสภาที่มีเป็นเพศผู้หญิงด้วยนะคะ
ครับ
อย่าเอาเพศสภาพเข้ามานะคะขอร้องนะคะ
ท่านท่าน
ท่านประธานช่วยควบคุมการประชุมด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านณัฐวุฒิพอแล้วนะครับ
ครับผมขอชี้แจงนิดเดียวครับท่านประธานครับเพราะว่าเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจผมคลาดเคลื่อนครับ
จบแล้วล่ะครับท่านท่านปารีณาท่านก็ ท่านปารีณาท่านก็พูดอย่างนั้นแล้วผมก็ เอ่อ พูดแนะนำไปแต่ว่าซึ่งก็ไม่ได้เจตนาอะไรเป็นอื่นท่านท่านปารีณาก็ไม่ได้พูดอื่นแต่ว่าท่านพูดสั้นไปนิดหนึ่งมันเป็นภาษา บ้านท่าน ท่านท่านณัฐวุฒิพอแล้วนะครับ
เข้าใจครับท่าน ผมขอประทานโทษครับผมเสียหายอย่างยิ่งเลยครับผมเพิ่งรับรางวัลผู้ชายดีเด่นแห่งปีครับ คืออย่างนี้ครับท่านประธานครับณัฐวุฒิบัวประทุมนะครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลผมขอประทานโทษท่านปารีณาครับผมไม่ได้เอ่ยถึงท่านครับ เมื่อคืนนี้มีท่านรัฐมนตรีตอบชี้แจงเพื่อนสมาชิกของพรรคก้าวไกลที่เป็นสุภาพสตรีในการอภิปรายก็ท่านเริ่มจากประโยคว่าเสียงคนอภิปรายเมื่อคืนนั้นเสียงหวานเหมือนภรรยาท่าน
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ ท่านประธานครับประท้วงผู้ประท้วงครับ
ผมก็เลยบอกว่าลักษณะแบบนี้ไม่ถูกต้องครับไม่ได้พาดพิงถึงท่านปารีณาต้องขอประทานโทษอย่างยิ่งครับแล้วก็ยกตัวอย่าง
ท่านท่านณัฐวุฒิพอแล้วล่ะครับเชิญนั่งเชิญนั่งครับท่านณัฐวุฒิ
ความชัดเจนเฉยๆครับว่าผมไม่อยากให้เกิดแบบนี้ครับทุกท่านคงทราบดีนะครับว่าผมปกป้องและทำเรื่องพวกนี้มาโดยตลอดครับท่านประธานครับ
ครับ ครับจบเถอะครับเราจะได้เดินต่อ นะครับ จบเถอะครับจะได้เดินต่อท่าน
ครับครับไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเมื่อกี้ประท้วงเพียงแค่ไม่อยู่ในประเด็นนั่นเองครับ
ท่านครับก็ก็จบแล้วครับท่านครับ ครับ ครับจบแล้วครับนะครับ
โอเคครับ
ท่านประธานครับ
เชิญเชิญอภิปรายต่อเลยนะครับ
ขออนุญาตประท้วงครับ
อ๋อท่านพิเชษฐ์
ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพ
มัน มันกำลังจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับผมว่า <laughs> เอาเชิญเชิญท่านพิเชษฐ์
ท่านประธานครับ
ครับ
ผมพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้าน ท่านประธานครับ เวทีนี้เป็นเวทีของฝ่ายค้านที่จะกล่าวหา ตรวจสอบรัฐบาล วันนี้ผู้อภิปรายแทบจะอภิปรายปฏิติประต่อไม่ได้เลย มันเป็นข้อมูลที่เขาจะต้องพูดไม่พูดถึงบุคคลอื่นแล้วแล้วจะพูดถึงใคร ท่านประธานต้องวินิจฉัยด้วยนะครับมันเป็นความจำเป็น ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเขาไปพาดพิงบุคคลอื่นหรือบุคคลอื่นเสียหายในข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยเขารับผิดชอบอยู่แล้ว ท่านท่านประธานไม่ต้องกลัวว่าท่านประธานจะโดนคดีด้วยเขารับผิดชอบอยู่แล้วในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นอย่างนี้มาตลอดหนักกว่านี้อีกขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยนะครับว่า ขอให้เขาได้อภิปรายอย่างต่อเนื่อง ความผิดใดๆเขารับผิดชอบเองนะครับไม่ต้องประท้วงขัดเวลาขัดจังหวะพี่น้องประชาชนเขาโทรมาว่าฟังไม่ได้สับเลย
ประธานครับ ขอประท้วงครับ
ท่าน
ผมกำลังประท้วงอยู่ครับ
ท่านพิเชษฐ์
ผมก็ประท้วงท่านผู้ประท้วงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่าน
ผมประท้วงยังไม่จบครับ
ท่านไพบูลย์เดี๋ยวผมให้คุณพิเชษฐ์ประท้วงจบก่อนครับผมวินิจฉัยคุณพิเชษฐ์ก่อน
มีมารยาทหน่อยนะครับ
อย่าอย่าไปพูดกันเองนะครับคุณพิเชษฐ์ งั้นผมจะเชิญท่านนั่งลงนะครับ ท่านท่านประท้วงจบแล้วนะครับ ผมวินิจฉัยได้แล้ว
ท่านประธานวินิจฉัยจำได้ไหมครับ
ผม จำได้จำได้
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ผมวินิจฉัยของท่านพิเชษฐ์ครับว่าการรับผิดชอบต่อการประชุมสภาเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของทุกคนครับ ไม่ การที่มีสสประท้วงมันก็มีข้อบังคับที่ให้อำนาจเขาไว้ ถ้าหากว่าผู้อภิปราย ไปอภิปรายผิดข้อบังคับสสเขาก็มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นประท้วงประธานก็ให้สิทธิ์ผู้ประท้วงได้ประท้วงนี่เป็นหลักการโดยทั่วไปนะครับฉะนั้นการที่จะไม่ป้องกันไม่ให้ถูกประท้วง เพื่อให้การอภิปรายต่อเนื่อง ผู้อภิปรายก็ต้องเข้มงวดตัวเองว่าอย่าไปกระทำผิดข้อบังคับ เช่นห้ามเอ่ยถึงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็น ในข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้า ขอให้อ่านดูให้ดี นะครับไม่มียกเว้นนะครับ ผมเองก็ไม่อยากจะตกเป็นจำเลยด้วยเช่นกันฉะนั้นจึงขอแจ้งท่านสสท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับทราบ